สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนดวงความรัก ขอเช็คพลังงานไพ่ในพื้นดวงชะตาของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็น Eight of Cup การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือการเปิดโอกาสในช่วงนี้ของชาวธาตุลมเป็นพลังงานไพ่ความอบอุ่นการดูแลการห่วงใยเป็นไพ่ของใบแรกของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่4ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจเหมือนมีความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เราหวังไว้หรือสิ่งที่เรา ทำแล้วไม่ดั่งที่เราหวังและดั่งสิ่งที่เราตั้งใจเราอาจจะปล่อยในความรู้สึกที่ผิดหวังหรือเศร้าเสียใจออกไปในสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนคลื่นลมและมรสุมกำลังที่จะผ่านพ้นไปนะครับเป็นพลังงานไพ่6ถ้วย6ถ้วยคือพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมหรือมีพลังงานไพ่สิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆและคนที่คุ้นเคยกำลังอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดมีไพ่ของการที่มีไพ่ของจัตติกเนี่ยชาว ธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีความรักความยุติธรรมคุณเป็นคนที่รักความเท่าเทียมและชัดเจนในสิ่งที่ผ่านมาของคุณหรือการที่มีคนที่ผิดสัญญามีคนที่ผิดคำพูดมีคนที่ผิดข้อตกลงกับเรามีไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเหมือนเกื้อกูลเกื้อหนุนดูแลเขาห่วงใยเขาเหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆเรื่อง ในทุกๆอย่างที่เราทุ่มเทในสิ่งที่เราดูแลในสิ่งที่เราห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่10ดาบความเจ็บปวดในสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขาคนนั้นในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาคนนั้นไปแล้วในวันที่เขาไม่เหลือเราหรือในวันที่เราจากมาหรือในวันที่เราเดินถอยไปมีคนที่กำลังทุกข์ใจมีคนที่กำลังเสียใจมีคนที่กำลังเจ็บปวดนะครับเป็นพลังงานไพ่1ดาบความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผย หนึ่งดาบคือไพ่ของการที่ยอมรับความเป็นจริงและความเป็นไปกับสิ่งที่เราจะเผชิญกับปัญหาแม้ว่าอุปสรรคและปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใดท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยคุณจะผ่านเรื่องราวและปัญหาด้วยความชัดเจนของตัวของเราเองในความรู้สึกของเราในจิตของเราในใจของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands ความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางหรือมีการที่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความรักทางไกลนะครับเป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการผ่านเรื่องราวและอุปสรรคและปัญหาคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆคุณเป็นคนที่สู้แล้วไม่ถอยคุณเป็นคนที่เหมือนเราฝ่าฟันไปในเส้นทางเดินของเรามีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหามีทั้งสิ่งมากมายที่เข้ามาลองใจของตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเกลี่ยใจการทักทายมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากทักทายหรือมีคนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณหรือเป็นฝ่ายคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสการเริ่มต้นคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้ในวันนั้นยังอยู่ในความรู้สึกของเขา ในตอนนี้มีคนที่กำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกกับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาเขาออกจากความคิดไม่ได้หรือเขายังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ยังมีเรื่องราวค้างคาใจของเขาที่ยังไม่ได้บอกคุณที่ยังไม่ได้ทำเพื่อคุณหรือมีพลังงานไพ่การที่เรื่องค้างคาในสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เหมือนเราเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดว่าในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาคนนั้นด้วยหัวใจด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความผูกพันในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่จะโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่านะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมาดำเนินตามพร้อมกระแสแห่งความรู้สึกการหวนกลับการหวนคืนความรู้สึกของเรากลับมาเป็นตัวตนของเราในสิ่งที่เป็นธรรมชาติในสิ่งที่เราวางแบบแผนธรรมชาติแห่งการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความรู้สึกที่ธรรมดาที่เราได้เจอมาแล้วนะมีพลังงานไพ่การที่เราเป็นฝ่ายที่ตื่นได้แล้ววันนี้คือวันของคุณทุกเวลาคือสิ่งที่คุณจะกำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในโชคชะตาของคุณนะครับ มีไพ่ของเจอร่านะครับเป็นไพ่ของผลลัพธ์ของการกระทำที่จะได้ผลลัพธ์ที่ตามมาคุณเป็นคนที่วางแบบแผนทุกเหตุการณ์ทุกการกระทำจะมีผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างที่เราตั้งใจหรืออย่างที่เราฝันหรืออย่างที่เราหวังไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ความการเปลี่ยนแปลงที่ตัวของคุณเองชาวธาตุลมเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอเป็นไพ่ของการที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาของชาวธาตุลมนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสดวงความรักเป็นเช่นไรนะครับสำหรับบางท่านอาจมีการที่ได้พบเจอความรักครั้งใหม่หรือโอกาสในการเริ่มต้นพัฒนาในความรัก ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานการที่อาจจะพบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณหรือการเดินทางหรือการติดต่อหรือการคุยงานหรือการดีลงานมีพลังงานให้ความยุติธรรมและความเท่าเทียมคนคนนี้เป็นคนที่มีความ รักในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณในช่วงนี้นะครับ คนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของชาวธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะครับที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่คนที่อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักกับสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาแล้วรู้ใจคุณเข้าใจคุณเป็นฝ่ายเขาที่แคร์ใจกับคุณหรือมีคนอดีตที่ผ่านมากำลังทุกข์ใจหนักมากเสียดายวันเวลาเสียดายโอกาสที่ได้อยู่กับคุณมีคนที่อยากเดินหน้าก่อนมีคนที่อยากทักทายก่อนมีคนที่อยากติดต่อกับคุณก่อนนะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับมีพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงความโหยหามีคนที่กำลังฝากความคิดถึงกับสายลมช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เดอะมูนคือความปกปิดหรือความมืดมิดหรือความเศร้าใจมีคนที่กำลังเศร้าใจและความโดดเดี่ยวในวันนี้ที่ไม่มีคุณนะมีพลังงานไพ่คนที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นอดีตที่ผ่านไปแล้วมันควรคืนกลับไปแก้ไขอะไรกับอดีตไม่ได้ในวันที่พบเจอกันแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความอบอุ่นและสร้างความสุขให้กับเขาคนนั้นพร้อมที่จะดูแลด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ด้วยหัวใจที่มั่นคงในคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในคนที่ไม่จริงใจตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมีไพ่ของปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจมีเรื่องราวปัญหาความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์เป็นไพ่ของการมีสติหรือการไต่ตองหรือครูบาอาจารย์หรือเป็นพลังงานไพ่พ่อแก่ฤาษีได้นะมีพลังงานไพ่การติดต่อหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่กลับมาคิดมีคนที่อยากกลับมาติดต่อมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยในวันที่เขาเดินในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาวในวันที่เขาเดินในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณแล้วในตอนนี้มีคนที่กำลังอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อยากกลับมาเห็นรอยยิ้มอยากกลับมารับไออุ่นอยากกลับมามีความสุขกับคุณนะครับมันเหมือนคุณคือเป้าหมายคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปคุณคือคนที่ไม่เหมือนใครเหมือนจักรวาลคุณคือคนที่ เป็นหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครความรู้สึกของคุณเขาอยากกลับมาเริ่มต้นและเขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งการที่จะทำให้กลับมาเหมือนเดิมคนคนนั้นต้องแก้ที่พฤติกรรมและการกระทำต้องแก้ไขในสิ่งที่ผิดและพลาดพลั้งไปหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์อารมณ์และความรู้สึกความคิดตรงกับจิตใจจิตใจตรงกับความรู้สึกจิตวิญญาณที่ลึกๆออกมาจากความรู้สึกที่เขาอยากบอกกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาความเป็นไพ่ของการที่เราเป็นฝ่ายที่น้อยใจก็ได้นะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เรากลับมานิ่งอยู่ในแบบของเราในที่เดิมของเราในมุมเดิมของเราในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ตามเขาแล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ง้อเขาก่อนไม่ได้ขอโทษเขาก่อนเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดกับเราไว้เยอะทำผิดกับเราไว้มากนะครับเป็นพลังงานไพ่สองไม้เท้า การรอคอยการวางแบบแผนการวางเป้าหมายมีคนที่รอคอยมีคนที่อยากกลับมามีแบบแผนอยากกลับมามีเป้าหมายในวันข้างหน้าในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาและพูดถึงเรื่องอนาคตเดียวกันกับคุณหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนหรือคนอดีตที่ผ่านมายอมรับผิดในทุกๆเรื่องยอมรับผิดในทุกอย่างเขาอยากกลับมาเคลียร์ใจเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician The Magician นี่คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรู้ความสามารถความเก่งในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวชาวธาตุลมนี่เป็นคนที่มีความเก่งและเป็นคนที่มีเซนส์และลางสังหรณ์ได้ด้วยตัวของคุณเองนะในการที่คุณปฏิบัติหรือการที่ถือศีลหรือการภาวนาเจริญภาวนาของคุณเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ความโดดเด่นและเป็นพลังงานไพ่ความการเริ่มต้น infinity ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับความรู้สึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดการที่จะหยุดหรือการที่จะพบเจอกันแล้วให้รักษาหัวใจไว้ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆนะครับอาจจะเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่ยังมีผลวิบากกรรมหรือมีการกระทำร่วมกับคุณที่ยังต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวังและมาพลัดพรากในเส้นทางเดินในเส้นทางเดินแห่งความรักมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man เขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เขาอยากกลับมามีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากกลับมามีคุณในทุกเส้นทางเดินในทุกเรื่องราวของเขาเขาอยากมีคุณในวันที่เขาประสบความสำเร็จหรือในวันที่เขาทำ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมความสำเร็จกับเขาในวันที่คุณประสบความสำเร็จเขาอยากอยู่เคียงข้างรับกับความรู้สึกที่เรามีด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้านะสามไม้เท้ามีคนที่เฝ้ารอมีคนที่รอคอยมีคนที่รอคอยเวลาที่ได้กลับมาพูดคุยเขาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจเขาขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมาการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจ มีคนที่อยากส่งข้อความอยากรู้ใจคุณเขาอยากให้คุณอ่านข้อความของเขาและตอบเขาด้วยเขาอยากกลับมารู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ มีไพ่ของ The Moon มีพลังงานไพ่6ดาบนะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่การ move on วันเวลาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เราเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาอยู่ที่ตัวของเราเองในแบบของเราในที่ของเราใน safe zone ของเราหรือในสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความเสียใจไปในวันที่เราเลือกที่จะถอยในวันที่เราเลือกที่จะเดินมีคนที่อยากกลับมาง้ออยากกลับมาขอคืนดีอยากกลับมาขอพูดคุยหรือเขากำลังหาของขวัญของฝากเข้ามาเพื่อที่จะง้อคุณนะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมเป็นพลังงานไพ่การวิงวอนการอ้อนวอนมีพลังงานไพ่การดึงดูดจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักมีพลังงานไพ่ The Magician มีไพ่ของการวิ่งตามหาความรู้สึกของคนคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหรือคนที่ทำเพื่อกันหรือคนที่รักกันคนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยในวันนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่กำลังโหยหามีคนที่กำลังเจ็บปวดมีไพ่ของการอธิษฐานขอพรให้คุณกลับคืนให้คุณหวนกลับมีไพ่ของความรู้สึกที่คุณเป็นฝ่ายที่เติมเต็มให้กับเขาในหัวใจในหัวใจที่คุณมอบให้เขาเต็มร้อยเกินร้อยในหัวใจและความผูกพันของเราแต่ในตอนนี้เราจะดูถึงสถานการณ์ของเขาคนนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยเรียนรู้นิสัยพฤติกรรมการกระทำของเขามาแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญการกลับมารักตัวเองหรือการกลับมากอดตัวเองหรือการกลับมาดูแลตัวเองคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ตัวเองคุณเป็นคนที่เหมือนดูแลตัวเองเก่งนะอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ดูแลตัวเองได้ในสิ่งที่เราเดินในตามในเส้นทางเดินของเรามีไพ่ของ5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องความคิดไม่ตรงกันหรือเหตุผลต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลเป็นของตัวของตัวเองในวันที่กลับมาแล้วมันเหมือนการที่เราต่างฝ่ายต่างพูดคุยต่างฝ่ายต่างมีข้อตกลงต่างฝ่ายต่างมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในตัวเองเพื่อที่จะมีความรักที่เดินร่วมในเส้นทางเดินไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่9ถ้วย9ถ้วยนี้คือพลังงานไพ่ คนที่เจ้าชู้หรือคนที่หลอกลวงหรือมีพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกันหรือเป็นพลังงานไพ่การที่กลับมาเอาใจใส่และการกลับมาในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเราที่โยนกับปัญหาโยนกับทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วนะการที่จะแบกอะไรไว้กับความรู้สึกมันช่างเจ็บปวดในวันที่ไม่รักมันในวันที่ไม่ได้แคร์ในวันที่ไม่สนใจในวันหนึ่งที่เขากลับมาคิดในวันหนึ่งที่เขากลับมาทบทวนเข้าคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดที่สุดในวันที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณแค่ไหนเขาอยากขอโทษมีพลังงานให้ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากเขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เขาเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้มันเหมือนทุกเรื่องราวแห่งความที่เขาเคยโกหกหรือเขาทำไม่ดีไว้คุณมันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังหลอกหลอนในความทรงจำของเขาอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10ไม้เท้านะ10ไม้เท้าคือไพ่ของความแบกภาระความรับผิดชอบคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงในวันที่เราเดินจากมาเราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเดินจากมาแต่ในวันนี้มีคนที่จะเดินตามหาคุณในความรู้สึกที่จะทุ่มเทในการกระทำการกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวสองดาบเป็นพลังงานให้การลังเลการตัดสินใจใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัด ทำไมเขาถึงอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดในคำพูดผิดในพฤติกรรมผิดในการกระทำของเขาแต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรักยิ่งเพิ่มพูนความรักยิ่งผูกพันในหัวใจของเขาในตอนนี้ในหัวใจที่เขามีแต่เรื่องราวของคุณในหัวใจอยากกลับมาในวันที่คุณเฉยชาในวันที่คุณเฉยไปในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กระวนกระวายเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนใจกลัวที่จะไม่ได้พบกลัวที่จะไม่ได้เจอกับคุณอีกนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามา มีพลังงานไพ่ควีนเนาะครับอาจจะมีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นคนที่เอาใจเก่งเป็นคนที่คอยดูแลเป็นคนที่คอย take care เป็นคนที่คอยดูแลและเอาใจใส่เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องความรู้สึกเป็นคนที่เข้าใจในความคิดและเป็นคนที่จะไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงหรือมีพลังงานไพ่คนที่มีความรู้สึกเดียวกันเหมือนคุณกับเขากำลังตามหากันเจอแล้วคุณกับเขามีใจที่ผูกพันมีจิตที่ผูกมัดวันเวลาและกาลเวลาดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันมีไพ่ของสามดาบความผิดหวังความเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังผิดหวังและยังเสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ให้กับสิ่งที่เข้ามาในช่วงนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์คนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The World การเรียนรู้ The World คือการเรียนรู้และการเรียนรู้อยู่อย่างเสมอหรือการที่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ต่างฝ่ายต่างพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์คนที่สัญญาคนที่จริงใจการพูดอะไรออกไปแล้วให้รักษาคำมั่นคำสัญญาคำพูดการกระทำด้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ ของ King of Pentacles นะ King of Pentacles คือพลังงานไพ่คนที่เข้ามาเหมือน support ในเรื่องการเงินหรือช่วยเหลือในเรื่องการเงินเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะเอาใจใส่มีพลังงานไพ่คนที่เป็นคนที่รักใครยากได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วพร้อมที่จะทำทุกๆอย่างและพร้อมที่จะช่วยเหลือในความรักในความสัมพันธ์คนที่เกื้อหนุนคนที่ดูแลคนที่ห่วงใยหรือคนที่เคยปิดกั้นหรือคนที่เคยคบเคยมีกำแพงกันไปหรือคนที่เคยพบเคยพูดเคยคุยเคยดีลกันอาจจะเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กลับมาด้วยใจที่ยังผูกพันซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่10ถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวการดูแลการห่วงใยการรักษาน้ำใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใย The Tower การจับได้คนที่เกิดวันอังคารการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนหวนคืนหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์ไม่ได้สิ่งที่กลับมาเหมือนเดิมในความรู้สึกของเราคือการที่เขาต้องทำให้เราเชื่อมั่นเขาต้องทำให้เราเชื่อใจในคำพูดในการกระทำและในสิ่งที่เขาทำให้กับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยคนคนนี้เป็นคนที่กลับมาแล้วตามตื้อคุณตามง้อคุณเอาใจใส่คุณคอยดูแลคุณมากขึ้นนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ King of Swords เป็นไพ่ของราชาถือดาบ เป็นพลังงานไพ่คนที่เข้มแข็งคนที่เด็ดเดี่ยวคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรไม่ง่ายๆเหมือนสายลมอุปสรรคก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วความรู้สึกใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังรอคุณอยู่ให้ต้องเผชิญในเส้นทางเดินของเรานะมีพลังงานไพ่ความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณจะเป็นคนที่ทำให้ถึงความสำเร็จและเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของความเข้มแข็งหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์มีพลังงานไพ่การที่จะทำอะไรให้เรามีสติการมีสติแล้วเราจะสามารถผ่านเรื่องราวแห่งวันเวลาและกาลเวลาทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปในทีละขั้นในทีละตอนในทีละบันได ในความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังวางแบบแผนและอนาคตในวันข้างหน้าของเรา The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นการเริ่มต้นความเป็นอิสระหรือการเริ่มต้นในความรู้สึกครั้งใหม่ของคุณการที่กลับมาสนใจในเรื่องของตัวของเราเองมากขึ้นนะในการที่เราบังคับจิตใจใครไม่ได้คนที่หมดรักคนที่หมดใจคนที่สุดจะรั้งคนที่สุดจะยื้อเราก็ต้องปล่อยเขาไปในวันหนึ่งที่เขากลับมาแล้วเขาเห็นว่าใครคือคนที่รักใครคือคนที่แคร์ใครคือคนที่ห่วงใยที่สุดเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดที่สุดในตอนนี้มีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มีพลังงานไพ่คำอธิษฐานหรือมีคนที่กำลังอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยหรือเป็นไพ่แห่งการตื่นรู้การตื่นรู้ในความคิดของเขาในตอนนี้คนที่มีศีลที่เสมอกันคนที่ เข้ามาแล้วมันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่กำลังกลับเข้ามาเชื่อมั่นและเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับความดูแลความทุ่มเทความรับผิดชอบและการกระทำมีไพ่ของ King of Pentacles เด็กถือเหรียญคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับเป็นไพ่ของการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มต้นในสิ่งต่างๆหรือคนที่เอาแต่ใจกำลังกลับมาเหมือนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและพูดคุยมีเหตุมีผลซึ่งกันและกัน Queen of Wands ราชินีไฟด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความเปลี่ยนแปลงคนที่รักพร้อมที่จะก้าวเดินพร้อมที่จะฝ่าฟันอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์อยู่ด้วยกันในวันที่เศร้าอยู่ด้วยกันในวันที่เสียใจมีคนที่เหมือนในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดมากเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุกข์ทรมานใจที่สุดในวันที่เขาไม่ได้พบในวันที่เขาไม่ได้เจอในวันที่เขาอยากจะทำเพื่อคุณบ้างนะครับเป็นพลังงานไพ่ถ้วยที่มันล้มความรู้สึกที่มันพัง ในความรู้สึกของเราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังเสียใจอยู่ในความรู้สึกที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการที่มันมีเรื่องราวเสียใจบ้างแต่ในเส้นทางเดินเนี่ยความเจ็บปวดจะทำให้เราเข้มแข็งความเจ็บปวดจะทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าของเรานะครับในสิ่งที่เราเริ่มต้นมีพลังงานไพ่10เหรียญนี่คือการที่เงินเก็บเงินก้อนหรือทรัพย์สินเงินทองหรือหวังถึงเรื่องอนาคตในเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้อาจจะมีการที่เราได้สร้างอนาคตมีสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่2เหรียญความไม่แน่นอนไม่มีอะไรที่แน่นอนนะมันมีพลังงานไพ่การที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ดูถึงสถานการณ์ในตอนนี้ว่าจะไปในสิ่งที่เรามั่นใจในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสมีพลังงานไพ่ Two of Cups The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองชาวธาตุลมเป็นคนที่มีคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองสูงเป็นคนที่มีรอยยิ้มเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีความโดดเด่นคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเยอะหาเงินมากคุณเป็นคนที่ มี มีตัวตนของคุณหรือการที่คุณเป็นคนที่ทำได้ด้วยตัวของเราเองในทุกๆอย่างหรือการที่มีคนที่เข้ามาแล้วเป็นฝ่ายเขาที่ หลงเสน่ห์คุณนะมันมีพลังงานไพ่การหลงเสน่ห์หรือการที่เอาใจใส่และการดูแลและความห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่การดูแลการพบเจอกันแล้วการที่คุณกับเขามาพบเจอกันการจับมือและการร่วมในเรื่องความรักความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการใช้ชีวิตและอยู่ร่วมกันในคนที่รักในคนที่แคร์ในคนที่ห่วงใยพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะดูแลในความรักในความสัมพันธ์นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ